สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LooktaoSarawut Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับการ reaction นะครับตัวอย่างซีรีส์นะครับเพราะเราคู่กันใน EP ที่ 8 นะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับที่เพื่อนๆถามไว้เมื่อคลิป reaction ใน EP ที่ 7 ที่ผ่านมานะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทำการ reaction นะครับตัวอย่างเพราะเราคู่กันใน EP ที่ 8 แล้วก็ตอบคำถาม Q&A กันเนี่ยอย่าลืมนี่ครับ add เข้าไปในกลุ่มนะครับ LINE Square นะครับของ LooktaoSarawut นะครับไปพูดคุยเมาส์มอยกันนะครับ หลังจากที่เต๋าได้ทำการ reaction นะครับ EP ที่ 7 เพราะเราคู่กันไปนะครับ ก็บอกเลยว่าก็ขอขอบคุณนะครับ ผลตอบรับที่ดีมากนะครับ มาดูสดพร้อมกันตั้ง 600 คนเกือบ 600 คน อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆนะครับ ที่ทำให้เต๋ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับผม และก็มีหลายๆคอมเมนต์เนาะที่แบบว่ามาคอมเมนต์กันหลายๆคอมเมนต์เลยที่อยากจะให้เต๋านะครับเอามาตอบใน reaction นะครับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับคลิป reaction นะครับ EP ที่ 7 เพราะเราคู่กันนะครับบอกเลยว่าอินมากๆอินมากจริงๆครับ คือบอกอธิบายอารมณ์ไม่ถูกเลยเหมือนกันว่าแบบรู้สึกอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกอ่ะก็เลยแบบร้องไห้ไปอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษจริงๆสำหรับหลายๆคนที่แบบว่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือเต๋าจะบอกว่าเต๋า reaction ไปตามความรู้สึกจริงๆณตอนนั้นณเวลานั้นเลย คือเต๋าจะขออธิบายคร่าวๆก่อนเนาะคือตั้งแต่แรกเลยอ่ะคือเต๋าอะถ้าทุกคนได้ติดตามนะครับ reaction ของเต๋ามาตั้งแต่ EP แรกจะรู้ว่าเต๋าเป็นคนที่เอาใจเชียร์สารวัตรมาก คือเอาใจเชียร์สารวัตรเพื่อให้สารวัตรชนะใจไทยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือติดตามความพยายามทุ่มเททุกอย่างของสารวัตรที่มีต่อไทยมันก็แบบมันอินนะเนาะโอ้มันก็อินนั่นแหละแล้วก็เลยแบบแอบร้องไห้ไปอะไรเงี้ยบางคนก็เข้าใจเราบางคนก็ไม่เข้าใจเราก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับส่วนคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะครับก็ขอข้ามไปกันละกันนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดู reaction นะครับตัวอย่าง EP ที่ 8 ของเพราะเราคู่กันกันดีกว่าครับไปดูกันเลย
แล้วมึงอะรู้สึกยังไงกับมัน ก็แค่ใจแม่งหวิววิวและยิ่งตอนที่มันยื่นหน้ามาใกล้ๆอะใจแม่งโคตรเต้นแรงเลยว่ะ
เขาสบกัน
ถ้าพวกมึงชนะกูจะให้เพื่อนกูโพสต์บอกรักเพื่อนมึง แต่ถ้าพวกมึงแพ้เนี่ย มึงต้องบอกให้ไอ้สารวัตรมาเลิกยุ่งกับเพื่อนกู
สมอนใคร ของพี่ผมเอง อยู่คณะอะไรวะ นะหล่อจังนะมึงอ่ะ ได้ข่าวมึงไปกวนตีนเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ย
พวกมึงทำอะไรกันนะระวัง
เฮ้ย
เพราะเราคู่กันทุกวันศุกร์เวลาใหม่ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25
เดี๋ยวก่อนทุกคนคือยังไงคือพี่มินนี่คือแบบจะตามจองล้างจองผลาญโดยการแบบว่าให้เพื่อนมาแบบกระทืบมาตีแบบสารวัตรเหตุเพราะว่าแบบว่าสารวัตรแบบ ไปขัดที่ว่ามินจะจีบทายเหรอ ก็โหดเหมือนกันนะถือว่าแบบคือในเรื่องอ่ะมินดูเป็นคนแบบใสๆเนาะดูเป็นคนแบบไม่น่าจะ dark ดิ่งขนาดเนี้ยแต่ทำไมงงถึงขั้นแบบจะต้องแบบว่ายกพวกไปตีไปทำร้ายร่างกายอะไรกันขนาดนั้นอ่ะอันนี้ก็สิ่งที่สงสัยแล้วก็งงมากจริงๆ คือ เรื่องของไทยสารวัตรก็ค่อนข้างดังนะถ้าพูดจริงๆอ่ะคือดังในมหาลัยเหมือนกันนะเพราะว่าสารวัตรก็เป็นคนที่ฮอตใช่ไหมแล้วแบบมันจะเป็นไปได้เหรอที่มินจะไม่รู้ว่า สารวัตรกับไทยเขากำลังแบบจีบๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมาทำตัวแบบ มาชวนตีมาอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ แต่ต้องคอยติดตามนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสารวัตรจะโดนทำร้ายร่างกายแล้วไทยจะมาช่วยไหมหรือจะยังไงเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพราะเราคู่กันใน EP ที่8นะครับ EP นี้นะครับจะ on air ทางช่อง GMMTV เนี่ยเวลา 21:30 น.นะครับจากเวลาเดิม 22 น.นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามให้ตรงให้ถูกเวลาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามคลิป reaction เพราะเราคู่กันของเต๋านะครับในวันเสาร์นะครับเวลา 18:30 น.นะครับที่ช่องของ LooktaoSarawut Channel นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันล่ะเรามาถึงช่วงของ Q&A เรามาตอบคำถามกันดีกว่านะครับผมคำถามแรกนะครับจากน้อง _LCSMII อ่านว่าอะไร ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันครับโอเคเขาบอกว่าสารวัตรไม่ได้วางแผนเรื่องกรีนนะแค่บังเอิญกรีนเข้ามาหาทายพอดีจริงๆคือกรีนชอบทายจริงๆค่ะอยากจีบตอนที่เลิกกับพี่ดิมส่วนสารวัตรแค่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันเลยถือโอกาสความบังเอิญนี้แหละที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับทาย อ๋อคือจริงๆสารวัตรไม่ได้รู้เรื่องกรีนคือสรุปว่ากรีนอะมาติดทายจริงๆใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับ สารวัตรเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบว่าวางแผนเรื่องนี้มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆไหนใครช่วย confirm ให้เต่าหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เต่าเข้าใจว่า สารวัตรอะเหมือนกับวางแผนมาหมดเลยตั้งแต่แรก ก็ถ้าเป็นอย่างที่เต่าคิดก็คือร้ายอยู่แต่ถ้าเป็นอย่างคอมเมนต์นี้ก็ แสดงว่ามันก็เหมือนกับเขาถือโอกาสอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับก็ให้ได้เข้าใจอีกมุมมองหนึ่งนะครับคนที่เคยอ่านนิยายมา confirm ให้หน่อยนะใต้คลิปนะว่ายังไงว่าใช่หรือเปล่านะครับต่อไปนะครับจากเต้าไบทั้งใจนะครับ EP นี้เดี๋ยวร้องเดี๋ยวยิ้มเหมือนจะเป็นไบโพล่าแต่มัน happy มากมันอิ่มอิ่มสุดๆไอฉากที่กำลังฟินแล้วสารวัตรทำเสียอยากจะเอาไม้ตีสารวัตรมากแต่พอสารวัตรยอมสารภาพความในใจออกมาจริงๆมันทำให้ทุกอย่างดีและ happy ไปหมด ตื้นตันสุดๆส่วนคนที่คู่แมนชื่อไทฟ์เหรอไทฟ์เป็นพี่ชายของไทจ้าอ้าว สรุปว่าคนที่แมนตามจีบเป็นพี่ชายของไทหน้าไม่เหมือนกันเลยเนาะ แบบมันถ้าจะมีความแบบเหมือนกันแต่อย่างว่าขนาดผู้กองกับสารวัตรนายไม่เหมือนกันเลย ก็ โลกกลมพรหมลิขิตอีกแล้วใช่ไหมก็เหมือนกับประมาณว่าบ้านนี้เขาดีเนาะมีผู้ชายแบบว่ามาตามจีบเนาะมาทำทุกอย่างให้เนาะบ้านเนี้ยไอ้บ้านไทยกับไทยเนี่ยเขาทำบุญด้วยอะไรวะ <laughs> ก็ต้องคอยติดตามว่าจริงอย่างที่คอมเมนต์นี้บอกหรือเปล่านะครับ คำถามต่อไปนะครับจากคุณพรพิมลพาไทยสงฆ์ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับบอกว่าเอาตรงๆนะคือ EP เนี้ยหลายอารมณ์มากเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจแต่พอถึงตอนท้ายของ EP นี่คือแบบจุดๆๆดีเวอร์ชอบคั่นกูไบร์ทวินเพราะเราคู่กันจริงคือตัวบอกจริงๆเลยนะว่า EP เนี้ยแบบมันจะทำเราเป็นไบโพล่าจริงๆคือเหมือนกับพาเราไปในจุดที่ฟินที่สุดแล้วก็พาเราไปในจุดที่ down ที่สุดพาไปเราในจุดที่เสียใจที่สุดคือมันเป็นอารมณ์แบบกลมกล่อมแบบบอกไม่ถูกอ่ะคือแบบมันเหมือนกับพาเราแบบว่าเหมือนไปเล่นชิงช้าทุกคนพอเล่นชิงช้าโหนไปโหนมาจะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นจะตกใจก็ตกใจคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนนั่งแบบม้าหมุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบโอ้โหแบบจะเป็นไบโพล่า EP เนี่ยจริงๆไม่รู้จะอารมณ์ไหนเลยอะโป่งตรงคำถามต่อไปนะครับจากคุณรุ่งนภากอยนะครับใช่ไหมนะครับบอกว่าเคยให้ตังคนที่แอบชอบ 2,000 กว่าๆถ้าเวลามันอยากได้อะไรมันก็จะมาขอและไอเราดันใจอ่อนไปซื้อให้เขาสุดท้ายก็รู้ความจริงว่ามีแฟนแล้วเจ็บ คอมเมนต์นี้ก็คือเจ็บ คือ เข้าใจอารมณ์นะว่าบางทีแบบถ้าเราแบบว่าทุ่มเทหรือรักใครเราก็มั่นใจในตัวใครมากๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบ ทำอย่างเพื่อเขาไอ้เรื่องการเปย์ด้วยเงินทองหรือการเปย์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็แต่ก็อาจจะต้องมีสตินิดนึงเนาะเพราะว่า คือถ้าเราให้ไปเนี่ย เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ไงแต่ถ้าสมมติว่าเราก็ไม่ได้มีแต่เราให้เขาไปเพื่อที่แบบเราจะเอาใจเขาอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตของความพอดีนะครับแล้วบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่าบางคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเขาชอบเราจริงๆหรือเขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า อันนี้เราต้องระวังมากๆเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ พยายามดูนะครับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตเราให้ดีนะครับเราอย่าหน้ามืดตามัวเราต้องแบบ สังเกตตัวเองให้ดีนะครับมองเห็นตัวเองให้ชัดมองเห็นความจริงให้ชัดถึงแม้คนจะอยู่จุดๆนั้นอ่ะมันจะดูยากก็ลองปรึกษาเพื่อนดูแล้วกันเนาะว่าแบบว่าจะทำยังไงแต่ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับไอ้ที่มันเสียไปแล้วก็เสียไปนะครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้ความจริงเนาะก็ถือว่าทำบุญไปแล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณณัฐมนนะครับปานยาลังสีนะครับไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับบอกว่า EP นี้คือร้องไห้บ่อยมากแล้วก็ยิ้มขอบคุณผู้กำกับที่ไม่ตัดบทให้คาใจคือช่วงแรกๆคือร้องไห้เสียใจช่วงท้ายๆคือยิ้มได้ดีใจมากต่างคนต่างได้บอกความรู้สึกในใจของกันและกันขอบคุณกรีนที่ทำให้ความรักของสารวัตรและไทยมีถึงทุกวันนี้ ก็ขอบคุณผู้กำกับเหมือนกันนะที่ ไม่ตัดบทไปก่อน คือครั้งแรกเราก็กลัวเขาจะเหมือน EP นั้นแบบจูบใช่ไหมให้เราแบบค้างคาใจไปหนึ่งสัปดาห์ แล้วสุดท้ายก็คือแบบมาหลับคาอกกัน อันนี้เขาแบบเจ็บใจมาก EP นี้ก็แบบขอบคุณที่แบบว่าแบบไม่ได้ตัดจบไปก่อนอะไรเงี้ยทำให้เรารู้ว่าอ่ะ สองคนนี้เขาได้บอกความรู้สึกของกันและกันมันทำให้เราไม่ค้างคาใจเนาะก็ทำให้เราแบบมันเป็น EP ที่ทำให้เราแบบ นอนหลับอ่ะ คือแบบนอนหลับฝันดีอ่ะทุกคนไม่มีอะไรค้างคาใจไม่มีอะไรแบบหงุดหงิดใจอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีมากเลยสำหรับ EP นี้นะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณ เคลียมเคลียมเหรอผมอ่านถูกหรือเปล่าเขาบอกว่าดูพี่แล้วร้องไห้เลยจริงๆ ค่ะเอาจริงนะคือ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงร้องไห้ acting หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือจะบอกว่าไม่มี acting ทุกคนไม่รู้จะมา acting อะไรตรงนี้เหมือนกันคือ จะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปอะว่าเราอะเอาใจช่วยสารวัตรใช่ไหมแล้วลองทุกคนลองคิดดูว่าถ้าทุกคนเป็นสารวัตรอะ ทุกคนทำทุกอย่างเพื่อคนคนหนึ่งที่เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบ เขาจะชอบเราหรือเปล่าคือเหมือนกับอย่างที่เต๋าบอกอะคือเหมือนเราเจอคนคนหนึ่งที่เราชอบมากๆในชีวิตอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เหมือนกับประมาณว่าเป็น love at first sight อะหลายๆคนก็คงปล่อยให้มันผ่านไปเพราะมองว่ามันเป็นคงเป็นความจริงไม่ได้ใช่ไหม แต่สารวัตรอะยอมพยายามหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ love at first sight ของตัวเองอะเป็นจริงซึ่งก็ต้องแบบ คือแต่ว่าก็เอาใจช่วยสารวัตรมากเพราะมันมีไม่กี่คนหรอกทุกคนที่จะมาทุ่มเทอะไรเพื่อใครคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ยเขาจะชอบเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วยิ่งมารู้ว่าเขาชอบผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบผู้ชายอีกอะไรเงี้ย มันก็เป็นความทุ่มเทแล้ววันหนึ่งอ่ะคนที่เราชอบเขามาบอกเราตรงหน้าว่าเนี่ยกูก็ชอบมึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกูก็ขาดมึงไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนคิดดูดิถ้าเป็นทุกคนทุกคนดีใจปะเราก็ดีใจแทนสารวัตรอะตลอดระยะเวลากี่ EP อะ 6-7 EP ที่ผ่านมาสารวัตรอะทำทุกอย่างเพื่อไทยพยายามเพื่อไทยมากขนาดไหนถูกไหมพอถึงเวลาปุ๊บอะพอมันความรักนี้มันแบบประสิทธิผลอะมันมี reaction ต่อกันอะมันก็ต้องทำให้เราแบบรู้สึกดีปะคือเต๋าอะบอกว่าเต๋าอะดีใจเต๋าก็เลยพูดไม่ถูกแบบณตอนนั้นที่เต๋า react เต๋ายังอธิบายอารมณ์ตัวเองไม่ถูกเลยแต่แบบพอเต๋ากลับมาทบทวนเต๋าก็รู้เลยว่าคือเต๋าอะดีใจแล้วก็ เหมือนกับ แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับแบบภูมิใจแทนสารวัตรอ่ะ ที่เขาแบบทำสำเร็จอะไรอย่างนี้คำถามต่อไปนะครับจากคุณคิริโตะคุงนะครับเขาบอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกไทยนะเพราะเมื่อก่อนก็เคยชอบผู้หญิงเหมือนกันต่อให้ใครทำอะไรแบบนี้กับเราถ้าเป็นผู้ชายจริงๆรู้สึกตัวช้าแบบนี้ถือว่าธรรมดามากเพราะเห็นว่าเป็นผู้ชายด้วยกัน ในบทไทยก็มึนๆด้วยฮ่าฮ่า ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะรู้ตัวช้าเพราะว่าไทยมันอาจจะไม่ได้คาดคิดด้วยแหละว่าแบบสารวัตรมันจะมาชอบเหรอเพราะว่าสารวัตรก็ดูเป็นผู้ชายมากและอย่างหนึ่งก็คือสารวัตรอะก็เป็นแบบเหมือนที่ หมายตาของสาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าสารวัตรก็คงจะแบบไม่ได้ชอบตัวเองอะไรเงี้ย ก็อาจจะจริงที่เขาอาจจะรู้ตัวช้า แต่สารวัตรมันก็ทำอะไรชัดเจนมากเลยนะจริงๆแต่ก็รู้ตัวช้าอย่างแล้วก็ไทยก็เป็นคนมึนๆเลยด้วยแหละจริงๆแล้วอะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากน้องพันนิดาศรีสุดเนาะเขาบอกว่าสงสารทั้งคู่จริงๆ EP เนี่ยเข้าใจความรู้สึกทั้งคู่ไทยยังไม่รู้ใจสารวัตรทั้งหมดเลยลังเลบวกกับเข้าใจผิดว่าเขาชอบผู้หญิงเลยตัดสินทำแบบนั้นส่วนสารวัตรคือต้องรู้สึกเสียใจแค่ไหนอะที่คนที่เราชอบพูดแบบนี้คืออุตส่าห์รออุตส่าห์ทุ่มเทให้ทุกอย่างฉากสุดท้ายคือดีมากเขาได้เปิดใจคุยกันได้เปิดเผยความรู้สึกที่อัดอั้นมาตลอดแล้วอีกฝ่ายเขาก็ตอบรับกลับมาเคยนะเคยชอบคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขาแต่สุดท้ายเขาก็ไปชอบคนอื่นมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะแต่ก็เป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง อาทีละประเด็นประเด็นแรกก็คือใช่คือแบบว่าเห็นด้วยเลยกับคอมเมนต์นี้เพราะว่า ตอนฉากที่ทายบอกกับสารวัตรว่าเลิกยุ่งกับเธอกูเถอะเลิกจีบกูเถอะอะไรอย่างเงี้ยโห แบบโคตรเสียใจบอกเลยนี่ถ้าเป็นสารวัตรเราเสียใจมากมันเหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้อยู่แล้วอะเหมือนกับเรารู้ว่าคนนี้เขาชอบผู้หญิงใช่ไหม แล้ววันหนึ่งอะเราแบบแสดงให้เขารู้ว่าเราชอบเขานะอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาชอบผู้หญิงอะแต่เราเป็นผู้ชายอะนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราคิดไว้อะมันก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีทางที่ผู้ชายจะมาชอบผู้ชายด้วยกันได้อะไรประมาณนี้คือมันก็เป็นคงเป็นสิ่งที่สารวัตรก็เตรียมใจอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งเงี้ยแล้วพอถึงเวลามันเหมือนกับสิ่งที่ท้ายพูดว่าเลิกจีบเถอะมันเป็นเหมือนการตอกย้ำสารวัตรเข้าไปอีกว่า กูแบบสิ่งที่กูพยายามไปสุดท้ายมันไม่ใช่หรอกสิ่งที่กูกลัวสรุปว่ามันก็เป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมมันก็เป็นอารมณ์แบบนั้นเราก็บอกเลยว่าเราก็เสียใจแทนสารวัตรกับสิ่งที่สารวัตรพยายามแต่ก็มาดีใจในฉากสุดท้ายไงที่สุดท้ายแล้วทายอ่ะมันก็เหมือนกับรู้สึกกับสารวัตรเหมือนกันอะไรอย่างนี้ส่วนประเด็นที่สองที่น้องเขาบอกว่าเคยแอบชอบคนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างเพื่อเขาแต่สุดท้ายเขาก็ไปชอบคนอื่นมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะแต่ก็เป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง คือ อย่างเรื่องของการแอบชอบหรือความรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการมีความรักอ่ะบางทีมันก็จะมีทั้งบวกและก็ลบถูกไหม ถ้าบวกอ่ะมันก็จะเป็นแรง drive หรือว่าแรงผลักดันให้กับตัวเราเนี่ยได้ทำสิ่งดีๆได้เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าความรักครั้งเนี่ยมันจะพังลงโดยการที่แบบเขาไม่ได้ชอบเราแต่ถ้าเราทุ่มเทแล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่ให้ตัวเรามีความ improve ขึ้นมีความแบบ เปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดีอ่ะอันนี้ก็ถือว่าก็ให้มันเป็นบทเรียนว่าอย่างน้อยพี่เขาก็เหมือนกับเป็น passion เป็น inspiration อะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองทุกคนถึงแม้ความรักครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมหวังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราได้กลับมานั่นก็คือว่าเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ต้องเสียใจเนาะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราแบบได้เติบโตขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณป๊อปปี้เนาะคุณป๊อปปี้บอกว่ามาตามนัดจ้ะเอ๊ะอาจจะ late ไปหน่อย <laughs> ครับหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้เรื่องเวลาที่เต๋าจะลง reaction นะครับสำหรับ reaction เพราะเราคู่กันในแต่ละ EP นะครับเต๋าจะลงนะครับในวันเสาร์เวลา 18:30 น.นะครับก็กดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับผมที่ช่องของเต๋าเลยนะครับส่วนรายการอื่นๆนะครับเช่นรายการเปิดวาร์ปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเต๋าจะมาบอกวันเวลาที่ชัดเจนอีกทีนึงนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณนิก SK นะครับเขาบอกว่าเราเคยพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อครูมาก่อนด้วยแหละคือพี่สาวเราเป็นคนเรียบร้อยแทบไม่พูดเรียนเก่งพอได้เรียนกับครูคนนี้เขาก็พูดประมาณว่าเราไม่เหมือนพี่ควรพยายามให้ได้เท่าพี่คือเราก็คิดว่าตัวเองเรียนดีอยู่แต่ไม่ได้เรียบร้อยเท่าพี่ครูเปรียบเทียบเรากับพี่ตลอดเลยเราพยายามจะพูดน้อยเรียบร้อยแต่เหมือนมันแย่กว่าเดิมเวลามีใครพูดถึงพี่เราคือแทงใจทุกครั้งเลยเรารักพี่เรามากเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อครู มันทำให้เรารู้สึกไม่อยากเกิดเป็นน้องไม่น่าเกิดมาเป็นน้องของคนนี้เลยจนสุดท้ายเราก็เลือกที่จะรักครอบครัวมากกว่าที่จะฝืนตัวเองเพื่อคนนอก อันนี้พี่จะบอกงี้นะว่าในชีวิตของเราอ่ะ ถ้าเราโตขึ้นกว่านี้หรือเราได้เผชิญชีวิต ในโลกมากกว่านี้คือเราจะรู้เลยว่า ทุกๆอย่างคือการเปรียบเทียบทุกๆอย่างคือการวัด คือหมายความว่า ถ้าเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นพอใจทุกคนนะคำถามคือว่าแล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกกี่ครั้งเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กับใครอีกกี่คนที่เขาจะมองว่าเราดี คนในโลกเนี่ยมีกี่คนทุกคน กี่ล้านคนและเราจะต้องมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนล้านคนรักให้คน60ล้านคนรักอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่สิ่งสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออะไรสิ่งสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือว่า เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเพื่อเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแต่เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครแล้วจะต้องดีกว่าใครคือนั่นหมายความว่าเราจะต้องตั้ง บางสิ่งบางอย่างในตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญถามว่าคำคอมเมนต์หรือคำพูดจากคนอื่นๆที่เขาพูดเข้ามา มันก็เป็นแค่คำพูดใช่ไหม พอเราฟังแล้วเนี่ยเราเอามากลั่นกรองและเราลองมามองกับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่า เขาโกหกไหมหรือเขายังไงเราก็ต้องไต่ตรองกับสิ่งที่เขาพูดมาและปรับปรุงส่วนที่เราสามารถปรับปรุงได้แต่การที่เราปรับปรุงตัวเองจนเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปเนี่ยพี่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่ง ที่ถูกต้องอะในการที่เราจะใช้ชีวิตแล้วอย่างเรื่องของครูเหมือนกันคือพี่จะบอกว่าการที่ครูเนี่ยไปเปรียบเทียบน้องกับพี่ของตัวเองเนี่ย คือพี่คิดว่าครูน่าจะเข้าใจนะว่าคนเราทุกคนในโลกเนี้ยไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือคนทุกคนบนโลกใบนี้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะ เราทุกคนจะเหมือนกันไม่ได้ ทุกคนจะต้องมีความเป็น signature ของตัวเองทุกคนจะต้องมีความเป็นตัวเอง คือหน้าที่ของครูอ่ะก็จะต้องมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำ ถูกไหมให้คำแนะนำบ่มสอนไม่ใช่การที่จะต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครคือพี่จะบอกว่าการที่ครูอ่ะมาเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะพี่คิดว่ามันก็ไม่ใช่วิสัยทัศน์ของครูที่ดีอ่ะอันนี้ถ้าพี่พูดจริงๆเนาะคือพี่ไม่รู้ว่าเจตนาของครูเนี่ยจะต้องการเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้เราอ่ะรู้สึกแบบมี empowerment ในการที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งสำคัญน่ะถ้าพี่เป็นครูเนาะพี่ก็จะบอกกับหนูตรงๆเลยว่าหนูต้องขยันกว่านี้นะลูกนะเพราะในอนาคตเนี่ยมันจะ ไม่ดีต่อตัวหนูคือแล้วไม่ดีตรงไหนมาบอกเราสิไม่ใช่การที่แบบมาพูดเบียดเสียดเหยียดว่าเราอ่ะแย่มันทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกดาวลงอันนี้พี่ขอพูดเนาะคือในชีวิตของพี่พี่ก็เคยโดนเหยียดเหมือนกันโดนเหยียดจากครูบาอาจารย์นั่นแหละคือพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนที่เคารพครูบาอาจารย์มากอะไรที่แบบมันแบบ บางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีถูกไหมพี่ก็จะพยายามมองข้ามไปแต่พี่จะบอกว่าบางครูบางคนเนี่ยเขาก็จะมีความคิดหรือแบบมี knowledge อะไรบางอย่างที่เป็นแบบความเป็นตัวเขาอะความจัดการความที่ตัดสินคนอื่นจากความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยพี่เคยโดนเลยโดนครูตัดสิน คือ เล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะคือพี่เคยโดนเหมือนกับเชิงประมาณว่าเนี่ย ทำไมเธอถึงไม่ตั้งใจอ่านหนังสือทำไมเธอถึงแบบเอาแต่กิจกรรมเธอถึงสนใจแต่กิจกรรมทำไมเธอถึงไม่ตั้งใจอ่านหนังสือถ้าเป็นครูนะสำหรับเธอนะครูให้ได้แค่ C ลบอะไรอย่างเงี้ยเกรดครูเธอให้เธอได้แค่ C ลบ C ลบก็คือประมาณ1อะไรเงี้ยทุกคนอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าพี่ได้เกรดเท่าไหร่เรียนวิชานี้ได้เกรดเท่าไหร่เงี้ยพี่ก็บอกว่าได้ประมาณ B B บวกครับเหรอเป็นไปได้ยังไงสำหรับครูอ่ะครูให้เธอแค่ C ลบอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็เป็นการเหยียดบางครั้งแบบมาว่าเรามาดูถูกเราว่าเราไม่ตั้งใจมากดดันเรามาดูถูกเราว่าเราไม่อ่านหนังสือทั้งที่ตัวครูเองอ่ะก็ไม่ได้อยู่กับเราแบบ24ชั่วโมงอ่ะแต่ว่ามาดูถูกเราว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่ตั้งใจอ่ะ คือ คนเรามีสิทธิ์ในการตัดสินคนอื่นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยพี่ก็เคยงัดกับครูคนนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะพี่ก็ไม่ได้แบบว่าจะให้น้องแบบทำตามนะแต่พี่เคยงัดกับคุณครูคนนี้เหมือนกันคือครั้งแรกอ่ะพี่ก็ปล่อยผ่านครั้งที่สองพี่ก็ปล่อยผ่านแต่พอครั้งที่สามอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าเริ่มเยอะไปแล้วเริ่มมากเกินไปเริ่มทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่กดดันแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ความคิดเห็นของเขาอ่ะมันไม่ได้ ทำให้เรามี empowerment มากขึ้นมันไม่ใช่คำพูดที่ครูบาอาจารย์ควรที่จะ สั่งสอนหรือว่าให้คำแนะนำอ่ะแต่มันเป็นการดูถูก มันเป็นการเหยียดอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่วิสัยทัศน์ของคนเป็นครูอะไรเงี้ยพี่ก็สวนเลยนะพี่ก็เคยสวนนะพี่ก็บอกว่า จริงๆอ่ะคือ อาจารย์อ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินว่าใครพยายามหรือไม่พยายามเพราะว่าคนเราอ่ะมีความพยายามไม่เท่ากันอาจารย์เขาก็พูดกับพี่ว่าคนเราอ่ะทุกคนอ่ะมีความสามารถเท่าเทียมกันมีศักยภาพเท่ากันคนอื่นทำได้เธอก็ต้องทำได้ใช่ครับคนอื่นทำได้ ผมก็ต้องทำได้นั่นหมายความว่าคือมันเป็นความคิดของอาจารย์ไงจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือความพยายามของทุกคนอ่ะมันมี ไม่เท่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความพยายามของคนเราความตั้งใจของคนเรามันมีไม่เท่ากันความสามารถของคนเรามันไม่เท่ากันมันอยู่ที่โอกาสมันอยู่ที่การพัฒนาการฝึกฝนอะไรหลายๆอย่างอย่างมาบอกพี่ว่าพี่ไม่อ่านหนังสือ อยู่กับพี่ก็ไม่ได้อยู่24ชั่วโมงอ่ะแต่มาหาว่าพี่ไม่อ่านหนังสือพี่ก็อ่านแต่ว่าคือหลักสำคัญคือเราอ่านเนี่ยไปเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ถามกับสิ่งที่เราอ่านไปมันอาจจะไม่ตรงกันหรือความเข้าใจมันอาจจะขัดแย้งกันแล้วเขาใช้คำใช้ talent ของเรามาดูถูกเราว่า มัวแต่เอาเวลาไปทำกิจกรรมแล้วก็ไม่อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเขาเลยนะว่าอาจารย์เข้าใจคำว่า talent กับ skill ไหมซึ่ง talent กับ skill มันมีความแตกต่างกันมาก talent คือสิ่งที่เราได้มาตั้งแต่กำเนิดแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบส่วน skill อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนสิ่งที่เราต้องพยายามทำเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันแตกต่างกันเราไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคนเราแต่ละคนให้ความสำคัญกับบางเรื่องไม่เท่ากันเราไม่สามารถมาบังคับให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องที่ตัวเองอยากจะให้ความสำคัญได้เสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วคนเราทุกคนไม่เหมือนกันไม่ควรมาตัดสินใครโดยการที่เอามาตรฐานของตัวเองมาตัดสินเนาะ อาจจะพูดยาวไปหน่อยคอมเมนต์นี้เพราะว่าตรงกับตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วพี่เป็นกำลังใจให้น้องสู้ต่อแล้วก็ ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อย่าไปดูถูกตัวเองพัฒนาตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็ก้าวต่อไปพี่เชื่อว่าเราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ในความเป็นของเราไม่ใช่จากคำพูดของคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วสู้ๆนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณบอลลี่บิวตี้ชาแนลนะครับพี่ใช่ติ่งซีรี่ย์วายจริงปะเนี่ยดูก็ ยังไม่เข้าใจเลยเนาะ คนเนี้ยเนาะอันนี้ขอพูดก่อนน้องคนเนี้ยมาคอมเมนต์หยาบๆด้วยคอมเมนต์หนึ่งเนาะแต่เหมือนกับ มีใครไปสแปมอะไรหรือเปล่าแล้วก็คอมเมนต์นี้ก็คือหายไปคือเขาพูดเหมือนกับดูถูกใช่ไหมพี่จะร้องไห้ทำไมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อ่ะอย่างคอมเมนต์นี้ที่มันยังขึ้นอยู่เขาบอกว่าพี่ใช่ติ่งซีรี่ย์วายจริงปะเนี่ยดูก็ไม่เข้าใจเลยเนาะคือพี่จะบอกว่าคือน้องใช้ตรรกะอะไรในการมาตัดสินคนอื่นอะว่าคนอื่นเขาจะเป็นยังไงคนอื่นเขาจะรู้สึกอะไร บางคนน่ะดูหนังตลกอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องหัวเราะบางคนดูหนังเศร้ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องร้องไห้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรื่องความรู้สึกหรือ emotion ในแต่ละเรื่องหรือในแต่อะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ตามความรู้สึกของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์มาตัดสินว่าใครจะต้องรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นแล้วคือพี่ก็บอกไปตามตรงนะว่าพี่ก็มีเหตุผลของพี่ในการที่พี่ react ไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคืออย่างคอมเมนต์ของน้องอ่ะพี่โอเคน้องอาจจะไม่ถูกใจในสิ่งที่พี่คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในสิ่งที่พี่ react ไปอะไรเงี้ย ก็คือ ถ้าจะพูดว่าพี่ขอโทษถามว่า พี่จะต้องขอโทษใช่ไหมเพราะว่ามันก็คือเป็นตัวตนของเรา มันเป็นความรู้สึกของเราตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าเราไม่พอใจก็ไม่ต้องดูก็ได้เนาะอะไรแบบนี้ก็จะดีกว่าก็คือถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคนก็คือแบบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็เรื่องที่บอกว่าพี่ใช่ติ่งซีรี่ย์วายจริงปะอะไรเงี้ย คือคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ต้องเป็นติ่งซีรี่ย์วายเหรอหรือคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนจะต้องเป็นเกย์เหรอคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนจะต้องเป็นสาววายเป็นติ่งวาย มันจำเป็นไหมอะทุกคน มันจำเป็นไหมอันนี้เราถามก่อนเพราะว่าเราจะบอกตรงว่าเต๋าก็ไม่ใช่ติ่งซีรี่ย์วายอะไรแต่คือเต๋าดูเรื่องนี้เพราะว่าเต๋าชอบแล้วเต๋ารู้สึกว่า มันมีสาระแล้วมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราแบบ ลบ ความคิดเดิมๆของเราเกี่ยวกับซีรี่ย์วายไปแล้วก็แค่ชอบเราก็แค่ดูแค่ติดตามเราก็แค่ชอบเนื้อเรื่องเราก็ชอบนักแสดงเราชอบผู้กำกับเราชอบผู้เขียนบทเราชอบหลายๆอย่างเราก็เลยดูเพราะฉะนั้นแล้ว คนไม่ใช่ติ่งซีรี่ย์วายดูไม่ได้ เหรอหรือยังไง เนาะก็เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่อยากจะบอกว่าบางทีเราจะคอมเมนต์อะไรก็ต้องคิดนิดนึงเนาะทุกคนคือแบบบางครั้งอ่ะเราอย่าตัดสินคนอื่นจากบรรทัดฐานหรือว่าความคิดของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ดูอย่างมีสติดูอย่างมีวิจารณญาณชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็ กดออกแค่นั้นเลยง่ายมากเลยนะครับฝากด้วยเนาะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป reaction นะครับตัวอย่างของเพราะเราคู่กันใน EP ที่8นะครับแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปนะครับ EP นี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบโอเคแบบน่าตอบแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบดีเนาะบางคอมเมนต์ที่แต่อาจจะใส่อารมณ์ไปบ้างหรืออะไรไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันทำให้ใครไม่พอใจก็อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่อยากจะเตือนเลยนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะไปคอมเมนต์ในคลิปไหนเราจะไปคอมเมนต์ในอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีสติเราจะต้องคิดให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันจะสร้างประโยชน์อะไรไหมหรือว่ามันจะสร้างโทษอะไรไหมเราก็ควรที่จะพิมพ์หรืออะไรอย่างมีสติแล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือใครนะครับที่มีคอนเทนต์ดีๆหรืออะไรแนะนำนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ Reaction เพราะเราคู่กันใน EP ที่8นะครับของช่อง LooktaoSarawut Channel นะครับได้ในวันเสาร์นี้นะครับเวลา 18:30 น.ก็ กดกระดิ่งนะครับกด subscribe รอได้เลยนะครับที่ช่องของเต๋านะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะไปเม้าท์มอยพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆของช่องของเต๋านะครับก็สามารถที่แอดนี่เลยนะครับ Line Square นะครับไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเต๋ากับช่อง LooktaoSarawut Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะเจอกัน